สำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น กรมส่งเสริมการเกษตร ขอเสนอศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2564 ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลแวงใหญ่ อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแวงใหญ่ จัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2557 โดยมีสมาชิกเริ่มต้นจำนวน 37 ราย มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเครือข่ายสนับสนุนการทำงานของกรมส่งเสริมการเกษตร ด้านดินและปุ๋ย ที่บริหารจัดการโดยเกษตรกร เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการดินและการใช้ปุ๋ย เพื่อเพิ่มผลผลิตและต้นทุนการผลิต ให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน ให้คำแนะนำการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยเบื้องต้น พร้อมทั้งจัดหาและบริการจำหน่ายปัจจัยการผลิต เพื่อให้เกษตรกรได้ใช้ปุ๋ยตามคำแนะนำ สามารถเพิ่มปริมาณและคุณภาพ ลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มรายได้อย่างยั่งยืน
ในเรื่องของ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ประสบปัญหาในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเนี่ยนะครับ ก็ ทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ ก็ได้ รับสนองนโยบายนะครับ ทางกรมนะครับ มาดำเนินการโดยให้มีการจัดตั้ง ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนขึ้นนะครับ ในพื้นที่นะครับ จุดประสงค์ก็เพื่อที่จะ ให้บริการพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความรู้เรื่องการใช้ปุ๋ยการจัดการอะไรต่างๆนะครับ รวมทั้ง มีการให้การสนับสนุนปัจจัยการผลิตนะครับ ที่เป็นตัวส่งเสริมสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรได้เริ่มต้นนอกจากนั้นก็จะมีการส่งเสริมให้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์นะครับ นอกเหนือจากที่ ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการแล้วนะครับ พี่น้องก็รณรงค์ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ช่วยกันนะครับในการ จัดทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับขึ้นเพื่อ ใช้ในกิจกรรมของแปลงเกษตรของตัวเองนะ
ค่ะ หลังจากที่สำนักงานเกษตรอำเภอแวงใหญ่ได้มีการจัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแวงใหญ่ขึ้นในปีพ.ศ. 2557 นั้น การอบรมสมาชิกและเกษตรกรทั่วไปในเรื่องของการจัดการดินปุ๋ยและการใช้ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้สมาชิกนำไปใช้ในการลดต้นทุนในการผลิต ผลสำเร็จ ของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบล แวงใหญ่ของเรา นอกจากสมาชิกจะมีความเข้มแข็งแล้ว ยังได้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายของ แปลงใหญ่ของอำเภอ ศูนย์ข้าวชุมชน และสพก.ของอำเภอ ในการให้สมาชิกมีการตรวจวิเคราะห์ดิน และนำผลการตรวจวิเคราะห์ใช้ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้เทคโนโลยีในเรื่องของปุ๋ยสั่งตัด และนอกจากนั้นในศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนของตำบลแวงใหญ่ของเรา ได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรและสมาชิก ศูนย์จัดการดินปุ๋ย ผสมปุ๋ยเคมีใช้เองหรือปุ๋ยสั่งตัด นอกจากนั้น ความสำเร็จของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน คือ สมาชิกมีความเข้มแข็งและให้ความสำคัญในการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิตให้กับ
ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องของคณะกรรมการและสมาชิก และการขับเคลื่อนของสำนักงานเกษตร ทำให้ทางศูนย์มีเงินทุนหมุนเวียนกว่า 210,000 บาท และยังมีสถานที่มีวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินงานเพื่อบริการเกษตรกรในพื้นที่
ค่ะ เดิมดิฉันมีนาอยู่26ไร่ใส่ปุ๋ย26กระสอบ ได้ผลลัพธ์เฉลี่ยไร่ละ380กิโลนะคะ แต่พอมาได้ความรู้ได้มาเข้าร่วมศูนย์จัดการดินปุ๋ยของตำบลแวงใหญ่ ก็ได้ความรู้มา ในการเรื่องจัดการดินปุ๋ย นา26ไร่ใส่ปุ๋ยลดลงครึ่งคือ16กระสอบ ได้ผลลัพธ์ ที่ได้ผลผลิตที่มากขึ้นเฉลี่ย520กิโลต่อไร่นะคะ แล้วก็แปลงข้างเคียง เพิ่นเห็นการแตกต่างเพิ่นก็ใช้นำนะคะก็ ในหมู่บ้านก็ใช้กันหลายค่ะเนี่ย
แผนการดำเนินงานของกลุ่ม ก็สิมีการตรวจวิเคราะห์ดินของสมาชิกก่อน แล้วก็มีการตรวจให้ของเครือข่ายนาแปลงใหญ่ ของศูนย์ข้าวชุมชน แล้วก็สพก.แผนของกลุ่มให้สมาชิกปลูกปอเทืองผลิตเมล็ดพันธุ์ ให้ได้35ตัน
จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ทำให้ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแวงใหญ่ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2564 ด้วยความภาคภูมิใจ